สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่2ธันวาคม 2514 นะคะป้าติ๋มพาเที่ยวค่ะ อารักษะนะคะ ไร่ชาออร์แกนิกนะคะ
อ่า ก็ประมาณ1 ชั่วโมง
ดูสิคะ
อ่า
เขามีบริการให้เราเก็บชาด้วยนะคะ ถ่ายรูปกันค่ะ นี่พี่แต๋วนะคะ ค่ะ อ๋อมีร่มด้วยนะคะ ถ้าแดดร้อนนะคะ ดูสิคะ โอ้โห สวยงามมากเลย
นี่ก็จะเป็นโรงงาน แล้วก็โรงคั่วก็อยู่ติดกันด้วย
ใช่เรามาหยิบนี่แล้วตอนขากลับเราก็เอาเนี่ยคืน
อืม
จำได้แล้ว
ถ้านอนเห็นถ้านอนรีซูหลอดก็คือจะได้มาทำกิจกรรมที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็ของเดียวกัน
ตอนนี้เป็นกิจกรรมของที่นู่นด้วย ใช่ครับ
แล้วแพงหรือเปล่าค่าที่พัก
ที่พักน่ารู้สึกเขาจะเข้าร่วมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย
ก็ที่หนูบอกเมื่อเช้าไง
เออเออเออ
โอ้ตายแล้วสงสัยป้าต้องมาค้างคืนแล้วลูก
ดีจังเลย
อ่ะป้าจะ
อ่ะป้า
ต้องตะกร้าถ่ายรูป
ถ่ายรูป
โกหลานั่งตรงนั้นนะดีแล้ว
สวัสดีครับ
เราจริง
คือไม่แน่ใจไม่ที่เห็นแกเดิน ไปเดินมา
เดี๋ยวก็ให้เขา
ไม่รู้ไปด้านบนหรือเปล่า
ถ่ายรูปต้นชาใกล้ๆก่อน
ลองโทรหาไหม
อ๋อมีจำหน่าย
จะซื้ออะไรดี
ซื้อกลับบ้านติดไม้ติดมือได้นะคะ ของฝากใครที่ชอบชา
เหมือนกันที่ไหน
โอ้โห ดีใจมากเลยนะคะ
ก็บอกเลย
เด็กๆใส่อะไรไว้อะลูกเนี่ย ป้ามองหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ <laughs> เป็นเตรียมชาครับเตรียมชาที่จะให้แขกชิมนะครับ
ทำอะไรลูก
อันนี้คือเซตกรุ๊ปต่อไปกำลังจะมาใช่ไหมคะ
ก็หมายถึงว่าก่อนกลับเราก็จะมี tea tasting ให้เนี่ย
อีกรอบนึง
ใช่ครับทัวร์เราก็จะมีอยู่3รอบมี11โมงมี
อืม
แล้วก็รอบต่อไปก็จะเป็นบ่ายสองนะครับ
เก้าโมง
แล้วมีจองมาแล้วค่ะ11 โมง
ต้องบอกล่วงหน้าหนึ่งวัน
จอง 11โมงมีจองมาแล้วสองท่าน
ต้องบอกล่วงหน้าหนึ่ง
ครับ
โอ้โห
วันใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเราจะให้แต่ว่าถ้าลูกค้า walk in เข้ามาอย่างเงี้ยถ้าอยากทำกิจกรรมก็มาซื้อหน้างานก็ได้นะครับ
โอ้ โหประทับใจมากเลยนะคะ มาครั้งแรกในชีวิตนะคะเนี่ย โอ้โหบรรยากาศ
<laughs>
ไร่ชาออร์แกนิก เมื่อกี้น้องอ่านอีกทีค่ะ ไร่ชาชื่อว่าอะไรนะคะ
อ่าอารักษะครับ
อารักษะนะคะ
ครับ
ป้าจะได้เรียกให้ถูก อารักษะมาจากภาษาสันสกฤต <laughs> ที่ป้าทำการบ้านมาแปลว่า
<laughs> รักษาไว้ให้คงอยู่นะครับ
โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
น่ารักมากเลยลูกเอ้ย
จัง
ภูมิใจจริงๆนะคะ ที่ได้มาเที่ยวเนี่ย มาดูไร่ชาออร์แกนิก
นี่จริงก่อน
ราย
จริง
ล้อมไปด้วยขุนเขาใช่ไหมลุงเลยได้เราอยู่บนเขาอะลูก
ถ้าของเก่า
ใช่ครับ
โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
อันน้อย150
จบข่าวนะคะ
ไว้ที
จบค่ะ
นี่550